ซาบีน่าบราเลสสบายเหมือนไม่ได้ใส่บรา
แล้วในความฝันของเธอ เธอจำหน้าอาจารย์แคล้วได้ไหม
หลายอาชีพอาจหายไป แล้วลูกเราจะเป็นยังไงนะ
อนาคตคาดเดาไม่ได้
แม่ครับนั่นดาวอะไรอ่ะ
เลือก เอส ยี่สิบหก Gold ที่มีสฟิงโกไมอีลิน สูตรที่เหนือกว่าเดิม
ขอต้อนรับสู่อวกาศ นี่คือกาลิเลียนมูประกอบด้วยไอโอ ยูโรปากานิมีและคาลิปโต ทั้งหมดเป็นดวงจันทร์ของดาวพฤหัส
เอส ยี่สิบหก Gold สูตรสฟิงโกไมอีลินที่แม่มั่นใจ
สิบ
สี่ สิบห้า เอ้า
ฮะ หายไปไหนอ่ะ
อืม
โอริโอโปเกมอน
มันก็คือโอริโอ
ตามล่าโอริโอโปเกมอนให้ครบได้แล้ววันนี้
ไม่ว่าเรื่องสำคัญของเราจะเล็กหรือใหญ่แค่ไหน โตชิบ้าคิดมาให้แล้วทุกเรื่อง เข้าสู่ ห้าสิบห้า ปีของความใส่ใจไม่มีเรื่องไหนเล็กเกินไปสำหรับเรา
ยังจำได้ด้วยเหรอ ว่าเรากินมาม่าแบบไหน
จำได้ทุกอย่างแหละ
อยากให้เธอยิ้มได้เหมือนเก่าเหมือนตอนเรารักกัน
โขพาลุ้นฟินอินเป็นเคป๊อปไอดอลกับรางวัลใหญ่สุดฟินที่เกาหลี ร้องเต้น Make Over เป็นไอดอลลุ้นรางวัลมูลค่ากว่า ยี่สิบห้า ล้านบาท สแกน คิว อาร์ Code กรอกรหัสใต้ฝาลุ้นเลย วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
กันแดดที่ใช้อาจปกป้องได้ไม่ดีพอ
เจอแล้วตัวที่ใช่
ใหม่กันแดดเบาผิวกานิเย่ซูเปอร์ ยู วี เอส พี เอฟ ห้าสิบบวกผสานวิตามินซีช่วยปกป้องผิวถูกทำร้ายจากแดด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ช่วยลดเลือนจุดดำใหม่กันแดดเบาผิว
กันแดดดีที่สุดของเก้ากานิเย่ธรรมชาติในแบบคุณ น้องใหม่ซ่าลิตเติ้ลซ่าเติมความเปรี้ยวหวานสดชื่นซ่า ใบชาแท้ๆและกลิ่นเลมอน น้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์ซ่าอร่อยร้อยเปอร์เซ็นต์ใหม่ลิตเติ้ลซ่า
เชื่อไหมครับ ผมดูหนุ่มขึ้นได้ภายใน สิบห้า นาที ด้วยแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
เปลี่ยนลุคให้ดูหนุ่มขึ้นด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
พัฒนาการของลูกมีทุกวัน
โฟโมสโอเมก้าสามหกเก้าโกวันพลัสมี ดี เอช เอ ยี่สิบเจ็ด มิลลิกรัม วิตามิน บี สิบสอง สูง วิตามิน ซี แคลเซียม รวมสามประโยชน์ดีๆในกล่องเดียวโฟโมสโอเมก้าสามหกเก้าโก
ปากช่องจ้า
กลิ่นช่องปาก ปากพัง พอทีกลิ่นปากใช้ดาลี่เฟรชโปรเทคแรงปุ๊บปากหอมมั่น สิบสอง ชั่วโมง
เธอส่งยิ้มมาเท่าไร
ดาลี่เฟรชโปรเทคและอีกสูตร
นานแค่ ไหนก็
สนับสนุนโดย เป๊ปซี่ ซ่าหน่อยไหม ท้องเสียปวดท้องแน่นท้อง มองหายาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน